ปอบเจ๊สมปอง ปลาจ้า ปลาสดๆใหม่ๆจ้า เสียงเล็กแหลมกังวานแว่น แสดงสำเนียงหวานหยดย้อยตามฉบับแม่ค้าของเจ๊สมปอง แม่ค้าปลาทั้งสดและแปรรูปเป็นปลาเกลือดังลั่นตลาดเช้า มันเป็นภาพชินตาและเสียงคุ้นหูของผู้คนในตลาดแห่งนี้ เพียงแค่ยืนอยู่หัวตลาดยังไม่ทันได้ก้าวเข้ามา เสียงแม่ค้าปลานางนี้ก็พูดเข้ามากระทบแก้วหู ทั้งที่แผงของหล่อนอยู่ถึงท้ายตลาดนู่น หล่อนเป็นสาววัย40เศษ แม้จะพยายามสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถมองหาสามีมาช่วยกัน แบ่งเบาภาระที่ตนแบกรับได้ นานวันเข้าจึงเลิกคิดถึงเรื่องผู้ชาย ประมาณว่าไม่มีก็ได้ไม่ตายกระมัง อะไรเทือกนั้น ขายยังไงจ๊ะเจ๊ สาวงามนางหนึ่งเอ่ยปากถาม ชี้นิ้วเรียวงามไปยังปลาช่อน ที่แหวกว่ายอยู่ในกระมังเสลดใบเขือง เจ๊สมปองยิ้มหวานให้ก่อนจะบอกราคาสินค้าของตนด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร สาวเจ้าจ้องมันตาวาว ก็จะสั่งเจ้าของร้านขอดเกล็ดบ้างเป็นท่อนตามจำนวนที่ต้องการ เป็นคนที่อื่นเหรอ เจ๊ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย สวยเชียว จ้าฉันเป็นคนขอนแก่น พอดีมาทำธุระที่นี่ อยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองละจ้า สาวเจ้าตอบคำถามแม่ค้าปลาผู้เป็นมิตร ด้วยรอยยิ้มอ่อนหวานไม่แพ้กัน ทั้งคู่สนทนากันออกรสออกชาติ ทั้งที่เพิ่งจะเคยพบหน้ากันเป็นครั้งแรก ขณะที่ว่าปลาช่อนสามตัวขอดเกล็ดบ้างเป็นชิ้นอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้ว หล่อนก็ยังไม่จากไป ยังคงยืนสนทนากับเจ๊สมปองต่อไปเรื่อยๆ ถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ที่สุดก็มาจบที่เรื่องเงินเงินทองทองตามภาษาพ่อค้าแม่ค้า ที่อยากร่ำรวยตัดพ้อให้ลูกค้าได้ฟัง เจ๊ละอิจฉาหนูเหลือเกิน ทองหยอดเส้นเท่าโซ่ล่ามช้างทำมาหากินอะไรนอถึงได้รวยปานนั้น ฉันถูกใจเจ๊นะเลยจะขอบอกตรงๆฉันทำงานอย่างว่านั่นแหละจ้าอย่างที่เจ๊สงสัยนั่นแหละ สาวเจ้าตอบยิ้มยิ้มเพราะรู้ได้จากสายตาของแม่ค้าปลาที่กำลังเคลือบแคลงในอาชีพการงานของตน แต่ที่ฉันมีทุกอย่างแบบที่เจ๊เห็นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาเรือนร่างเข้าแลกอย่างเดียวแล้วจะได้นะ มันต้องมีอย่างอื่นช่วยด้วย อย่างอื่น อะไรกันล่ะที่ว่าอย่างอื่น ไม่ใช่ว่าสวยสะบัดหน้าฟัดหน้ากอดแล้ว เสียเสียเขาจะหลงหัวปักหัวปั๊มทุ่มเงินทุ่มทองให้หรอกหรอ ไม่หรอกเจ๊ ขนาดบางคนทำงานมาก่อนฉันสวยกว่าฉันตั้งเยอะยังไม่ได้เท่าฉันเลย มันต้องมีตัวช่วยต้องมีของดี สาวเจ้าค่อมตัวมาข้างหน้าเอามือป้องปากทำท่ากระซิบ เธอบอกว่าเมื่อก่อนเธอก็เป็นเพียงสาวชาวนาธรรมดาบ้านจนนั่นแหละ แต่ด้วยความแห้งแล้งบวกกับข้าวในนาขายไม่ค่อยได้ราคา ลงทุนไปบางครั้งเท่าทุนหรือไม่ก็เข้าเนื้อ สุดท้ายพอพ่อแม่ตาย ที่นานับ10 ไร่ของเธอจึงถูกขาย หอบเอาเงินและนาผืนสุดท้ายมาอยู่ในเมืองหลวง งานที่คนความรู้น้อยเช่นเธอจะทำได้ก็ไม่พ้นใช้ความสาวที่ยังไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อนนั่นละเป็นเครื่องมือ ทำแรกๆมันก็ได้เงินดีอยู่หรอกแต่เมื่อนานวันเข้าก็เริ่มถดถอยเพราะผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันทำให้ลูกค้าของเธอเริ่มจะหดหาย และยิ่งปัจจุบันเจอกับสถานการณ์โรคร้ายระบาดผับบาร์เปิดได้แต่ต้องอยู่ในเวลากำหนด ลูกค้าที่เคยเมาไม้ออกมาดึกๆก็เริ่มลดลง บางครั้งอาทิตย์หนึ่งเธอจะได้รับแขกเพียงครั้งสองครั้งเท่านั้น แน่นอนเงินทองมันต้องติดขัดนั่นคือสิ่งที่ตามมา เพื่อนร่วมอาชีพของเธอคนหนึ่งแนะนำให้เธอรู้จักกับอาจารย์เกี่ยวกับการทำเสน่ห์ บอกว่าอาจารย์คนนั้นสามารถลงน้ำเมตตาให้คนรักคนหลงได้ ด้วยความที่อาชีพปัจจุบันรายได้เริ่มไม่มั่นคง ไอจะให้เลิกก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน ที่สุดเธอจึงตกลงให้เพื่อนคนนั้นพาไปหาอาจารย์คนที่ว่า เสียค่าครูไปเกือบหมื่นสิ่งที่ได้กลับมาคือพระคาถาและทองคำเปลวที่อาจารย์ลงให้ เขาลงให้ที่หน้าผากหน้าอกและของสงวน ใช้เวลาประกอบพิธีเพียง20 นาทีเสร็จสิ้น ท่านก็ให้สีผึ้งมา2 ตลับ ขนาดของมันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่เล็กแป้งพับเราดีๆนี่เอง ด้านในบรรจุอัดแน่นด้วยสีผึ้งจนเต็ม ใช้นิ้วสัมผัสเพียงบางๆ ทาวนๆที่ของสงวนพร้อมท่องบทพระคาถาที่อาจารย์ให้มากำกับซ้ำ เพียงเท่านี้ก็เชิดหน้าออกไปทำงานได้อย่างมั่นใจ ไม่น่าเชื่อว่าตั้งแต่ไปทำพิธีที่ว่ามา ลูกค้าของเธอที่หดหายจนแทบไม่มีเหลือ กลับมาแน่นเอียดคิวแทบไม่ว่าง คืนหนึ่งวันไปหลายพัน บางวันเหยียบ20,000หากร่างกายของเธอทนไหว บางคนติดใจยอมจ่ายเกือบครึ่งแสนเพื่อที่จะได้ครอบครองเธอเป็นเวลาเพียงอาทิตย์เดียว เรียกว่าอาจารย์คนนั้นเปิดดวงรับทรัพย์ให้เธอโดยแท้ เพียงปีเดียวเธอสามารถมีเงินล้านต้นๆไว้ในครอบครอง จนใครต่อใครต่างก็พากันอิจฉา ฉันให้เจ๊ไว้ตลับหนึ่งเอาไหมเพราะฉันถูกใจเจ๊หรอกนะ สาวเจ้าบอกคราแรกเจ๊สมปองปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นว่าคนให้นั้น มีความกระตือรือร้นอยากให้ตัวเองพ้นจากความยากลำบากกายจึงได้รับมา ก่อนที่สาวนางนั้นจะจากไป หล่อนยังกระซิบบอกถึงข้อห้ามซึ่งหล่อนปฏิบัติมาอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด อย่าด่าพ่อล้อแม่ใคร อย่าได้กับผู้ทรงศีล เพียงเท่านี้ก็พอนะเจ๊ รับรองไม่เกินครึ่งปี เจ๊ไม่ต้องมาขายปลาแบบนี้อีกแน่นอน จากสรรพคุณเบื้องต้นของสีผึ้งตลับนี้ สาวเจ้าบอกว่ามันไม่ได้มีไว้เพื่อเรื่องกามาอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันคือเรื่องเกี่ยวกับมหาเสน่ห์ทุกประเภท ให้คนรักคนหลง ค้าขายร่ำรวย เรียกว่าเป็นสายเสริมพลังโชคลาภแบบครบวงจรก็ว่าได้ ได้มาวันแรก คืนนั้นเจ๊สมปองก็ฝันว่าตัวเองนั่งเล่นอยู่ที่ชานบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ของใครคนหนึ่ง จู่ๆแม่หญิงสาวหน้าตาสะสวยเดินออกมาพร้อมกับถาดกับข้าวกับปลามากมาย เอามาตั้งไว้ตรงหน้าชี้ชวนให้เธอร่วมกินด้วยกันราวกับรู้จักกันมาก่อน อยากได้อะไรล่ะ หญิงสาวนางนั้นถามขึ้น หลังจากทั้งคู่จัดการกับข้าวตรงหน้าเรียบร้อย แม้จะเป็นคำถามสั้นๆไม่ค่อยได้ใจความ แต่เจ๊สมปองกลับเข้าใจความหมายได้โดยไม่ต้องให้ถามซ้ำรีบเปิดปากบอกสิ่งที่ต้องการออกไปอย่างไม่ลังรอ รวย ฉันอยากรวย หญิงสาวนางนั้นจ้องหน้าเจ๊สมปองนิ่งครู่หนึ่ง ก็จะยิ้มมุมปาก หล่อนพยักหน้าให้พร้อมกับยันกายลุกขึ้น เดินอ้อมมายืนอยู่ด้านหลังเจ๊สมปอง ย่อตัวลงกอดคอไว้ และกระซิบเบาๆที่ข้างหู ได้ ฉันจะให้ แล้วเจ๊สมปองก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุก ลุกขึ้นได้ก็จัดการอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวไปขายของ ขณะแต่งหน้าทาปากไม่ลืมที่จะควักเอาสีผึ้งตลับนั้นออกมาแตะป้ายวนรอบฝีปากพร้อมกับพึมพำคาถากำกับเบาๆ พานให้ความรู้สึกหนาวขนลุกซู่ สะท้านไปทั้งกายราวกับจะจับไข้ คงจะหยุดขายของไปแล้วหากอาการนั้นไม่หายไปเองในเวลาอันรวดเร็ว ไม่น่าเชื่อว่าวันนั้น ปลาของเจ๊สมปองทั้งเป็นและตายสดและแปรรูปขายหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือติดแผง ขนาดขยักไอช่อนไว้ตัวหนึ่งกะจะนำไปแกงส้มกินเพราะนึกเปรี้ยวปากจะไม่วายมีลูกค้ามาขอซื้อ แถมยังให้ราคาเพิ่มจากปกติเป็นเท่าตัว แสดงเจตนาว่าอยากได้ปลาร้านนี้จริงๆ เจ๊สมปองเดินเข็นรถผ่านหน้าแผงปลาเจ๊หุยซึ่งขายเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันตั้งแต่ยังไม่7 โมงเช้า เล่นเอาศัตรูทางการค้านั่งอ้าปากเหวองุนงงกับภาพที่เห็น วันต่อมา เจ๊สมปองก็ขายดิบขายดีเช่นนี้อีก เรียกว่าเอาปลามาลงตอนบ่ายพรุ่งนี้ไม่เกินสายต้องสั่งอีกแล้ว มาดำเนินมาเช่นนี้เกือบครึ่งเดือน เจ๊สมปองมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ นึกไปถึงสาวนางนั้นว่าหากเจอกัน จะสวมกอดสักหนึ่งทีโทษฐานมาให้ของดีทำให้มีเงิน ตอนนี้เจ๊สมปองกลายเป็นสาวใหญ่ที่รวยมาก ทองเส้นเขื่องหนัก5 บาทคล้องหลาอยู่บนคอ เดินเชิดหน้าไปไหนมาไหนคนก็ทักก็เกรงใจ แต่แล้วความสวยที่คงทนถาวรติดตัวแกมาตั้งแต่จำความได้จนอายุจะครึ่งร้อย ก็มีอันต้องสั่นคลอน เมื่อจู่ๆเจ๊สมปองเกิดไปมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มรูปงามเข้า มันจะไม่ใช่เรื่องน่าเดือดร้อนใจเลย หากชายคนนั้นไม่ใช่ผู้ที่ครองตนอยู่ในผ้าเหลือง ท่านเป็นภิกษุหนุ่มบวชใหม่ที่ย้ายมาจากตัวเมือง แม้จะพยายามห้ามใจสักเพียงใด แต่ดูเหมือนว่าความรักที่มีให้นั้น มันจะมากจนจะล้นออกมา และพระรูปนั้นก็ดูท่าจะมีใจให้เจ๊สมปองเช่นกัน เพราะทุกครั้งที่ให้ศีลให้พรเจ๊สมปองหลังใส่บาตร ท่านจะยักคิ้วหลิวตาส่งยิ้มหวานกลับมาให้ จนใจสาวใหญ่หวั่นไหว ที่สุดวันที่ความต้องการทำลายคำว่าศีลธรรมก็มาถึง เช้าวันนั้น เจ๊สมปองแอบเอากระดาษที่เขียนข้อความบางอย่างลงไปใส่คู่ไปกับถุงข้าวแกง ข้อความนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะถูกขีดเขียนหากเจ้าของยังมีจิตใจที่ใฝ่ในความดีอยู่บ้าง หากรู้สึกดีคืนนี้พบกันที่กระท่อมรักหลังวัดตอน4 ทุ่ม จิตใจเจ๊สมปองร้อนรุ่มพิกลอยู่ตลอดทั้งวันเฝ้าดูนาฬิกาว่าเมื่อใดหนอจะถึงเวลานัดหมาย อีกทั้งยังไม่รู้เลยว่าพระรูปนั้นจะเล่นด้วยหรือเปล่า หากเจ๊สมปองเข้าใจรอยยิ้มของพระรูปนั้นผิดไป เช้าวันนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พบหน้ากัน ท่านคงไม่กล้ารับบาตรเธออีก ที่สุดเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึง4 ทุ่ม เจ๊สมปองเดินท่อมๆลัดเลาะไปตามเงามืดหลบเลี่ยงสายตาของผู้คน เพื่อใครโผล่หน้าออกมาเห็น จนกระทั่งไปถึงกระท่อมร้างหลังวัด หัวใจเธอพองโต เมื่อเห็นว่ามีเงาของใครคนหนึ่งยืนเก้ๆกังๆรออยู่ก่อนแล้ว สมปองใช่ไหม เสียงสุขุมลุ่มลึกที่เอ่ยถามนั้นทำให้ความสุขของเจ๊สมปองทะลักออกมาทางสีหน้าจนมันร้อนเผา นั่นคือเสียงของพระรูปนั้นไม่ผิดแน่ เจ๊สมปองตอบกลับไปใช้เสียงสอง เมื่อรู้ว่าผู้ที่มาหลังเป็นคนที่นัดหมายกันไว้ พระหนุ่มเดินมาจูงมือเจ๊สมปองหายเข้าไปในเงามืดของกระท่อม พอคิดว่าพ้นจากสายตาคนเห็นแล้ว พระรูปนั้นล้างตัวเจ๊สมปองเข้าหากอดรัดฟัดเหวี่ยงด้วยอาการหิวกระหาย ลมหายใจร้อนเผาจากชายหนุ่มต้องเนื้อสาวที่ยังบริสุทธิ์อยู่เล่นเอาจิตใจเจ๊สมปองตะเลิด ปล่อยเนื้อตัวให้อ่อนยั่วเป็นขี้ผึ้งโดนไฟ เขาจะกอดจะรัดจะกัดจะดมตรงไหนไม่มีขัดขืน ตอบสนองเขาไปทุกท่วงท่า เสียสาวครั้งแรกเจ๊สมปองทั้งแสบทั้งสุขเมื่อปะปนกันราวกับเจ้าหล่อนกำลังล่องลอยอยู่ในท้องทาราแห่งกามาวัฏจักร ทั้งคู่แอบได้เสียกันเรื่อยมาโดยไม่มีใครรู้เรื่อง จนกระทั่งเจ๊สมปองเริ่มรู้ตัวว่าตนเองมีความผิดปกติ ทุกๆครั้งที่ตื่นเช้าจะรู้สึกเหม็นคาวจนแทบจะอาเจียน พุ่งเข้าไปในห้องน้ำส่องกระจกพบว่าบริเวณขอบปากเปิดไปด้วยเลือดสดๆ อีกทั้งบางคืนยังฝันร้ายฝันว่าตัวเองเที่ยวไปตามบ้านนั้นบ้านนี้เพื่อกัดกินเป็ดไก่ของเขาควักเอาเครื่องในไส้ม้ามออกมาขบเคี้ยวอย่างตะกะตะกาม และที่สำคัญ สายวันนั้นจะต้องได้ข่าวว่าเป็ดไก่ตายจริงๆและยังเป็นบ้านหลังเดียวกันกับที่เจ๊สมปองฝันอีกด้วย ร่างกายที่เคยอวบอันเต่งตึงก็เริ่มผายผอม ข้าวของไม่ได้ออกไปขาย ชายคนรักลับๆก็ไม่ได้ออกไปปนเปื้อเขา หนักเข้าก็ล้มหมอนโดนเสื่อไร้คนดูแล แต่แกกลับไม่เคยหิวโหย จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเสียงเอะอะดังมาจากหน้าบ้าน เจ๊สมปองไม่ได้ลุกไปดู เพราะลำพังจะเอี้ยวตัวยังไม่มีปัญญา เรี่ยวแรงไม่มีเลยในช่วงกลางวันเช่นนี้ ครู่เดียว เสียงโครมครามก็ดังขึ้นพร้อมๆกับผู้คนเรือนสิบบุกเข้ามาหาเจ๊สมปองถึงห้องนอน เสียงคนด่าสาปแช่งปลุกให้เจ๊สมปองเผยอเปลือกตาขึ้นอย่างยากลำบาก นั่นปะไร กูว่าแล้วเห็นไหมล่ะ อีสมปองมันเป็นปอบจริงๆ ตอนกลางวันนอนแหมะเสียเรี่ยวแรง ข้าวปลาไม่เคยเห็นมันลุกหุงหา ตลาดไม่เคยไปเดิน แล้วทำไมมันถึงยังไม่ตาย แล้วก็นี่นะ หลายคนเลยที่เขาเห็นมันเที่ยวไปลักกินเป็ดกินไก่เขาไปทั่ว นี่ยังไม่นับที่มันเที่ยวไปสิงคนนั้นคนนี้ร้องขอจะกินของสดของคาวอีกนะ จัดการมาเสียให้สิ้นเรื่องเถอะพวกเรา ข้อเสนอของเจหุยได้รับการตอบสนองโดยง่ายจากผู้คนมากมายที่มายืนรายล้อม ครู่ใหญ่ พระชรารูปหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมกับลูกศิษย์หน้าตาน่ากลัวขนาบซ้ายขวา เจ๊สมปองสับสนว่าคนพวกนี้มาทำไม และที่ด่าเธอว่าเป็นปอบนั้นเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น และหลวงพ่อรูปนี้เข้ามาในบ้านเธอทำไมกันเล่า ปล่อยวางเสียเถิดนะ อย่าลังอยู่แบบนี้สร้างบาปสร้างกรรมอีกเลย อาตมาจะช่วยส่งวิญญาณให้ พระรูปนั้นบอกเสียงเรียบก่อนจะพยักหน้าให้ลูกศิษย์ เจ๊สมปองไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอย่างไร แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งโหยงปวดแสบปวดร้อนลากกับนอนอยู่ในกองไฟ เมื่อสายสิญจน์ถูกคล้องเข้าที่หัวพร้อมกับพระรูปนั้นสวดอะไรสักอย่างที่เธอเองก็ไม่เข้าใจความทรมานนั้นลากยาวเพียงครู่เดียว เจ๊สมปองก็รู้สึกว่าตัวเองหลุดออกมาจากการเหนี่ยวรั้งของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเธอก็มองเห็นว่ารูปร่างผายผอมของตัวเองที่นอนนิ่งตาเหลือกอยู่บนฟูกนั้น เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นอย่างรวดเร็ว มันเตือนมึงแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าข้อห้ามนั้นมีอะไรบ้าง <laughs> เสียงเล็กแหลมนั้นดังขึ้นมาจากด้านหลัง เจ๊สมปองหันควักก็เห็นเป็นหญิงสาวคนนั้นที่บ้านทรงไทย ส่วนกำลังหัวล้อหัวใกล้ เล่ากับสะใจไปที่สุด เดินจากไปช้าๆทิ้งให้เจ๊สมปองยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเพราะความมึนงง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปจากนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ